ฮัลโหลเป็นไงบ้างครับผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise ตอนนี้บอลลีกในยุโรปหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็ใกล้จะจบกันแล้ว แล้วหลาย ๆ ประเทศก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์รวมถึงแมนซิตี้ของผมด้วย ผมบอกแล้วไงว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวแมนซิตี้ก็จะกลับมาได้แชมป์ไม่ว่าตอนนั้นเนี่ยฟอร์มมันจะแย่แค่ไหน แล้วหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลหลาย ๆ คนรอคอยเลยก็คือเสื้อบอล ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราสามารถตามได้นอกจากข่าวการซื้อขายเนี่ยก็คือเสื้อบอลนี่แหละ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มีภาพหลุดของเสื้อบอลหลาย ๆ ทีมมาแล้วอาจจะยังไม่ได้ครบทุกชุดทั้ง สาม ชุดทั้ง สอง ชุดหรืออะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ ๆ เนี่ยเราก็พอที่จะเห็นภาพแล้วโอเค มันจะประมาณไหนอาจจะมี detail ที่มันเปลี่ยนไปเล็ก ๆ น้อย ๆ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะ วันนี้ผมก็เลยจะพาพวกคุณทุกคนเนี่ยไปส่องดูก่อนว่าเสื้อบอลทีมคุณทีมรักของคุณเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างในฤดูกาลหน้า ก่อนที่ไปดูกันผมขอฝากร้านตัดผมผมหน่อยแล้วกันนะครับ ร้านของเราเนี่ยชื่อว่าร้านแมนเมดถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านตัดผมที่เข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการ และสามารถทำมันออกมาได้ในแบบที่คุณต้องการเนี่ยก็มาที่ร้านเราได้เลย ร้านของเราเนี่ยชื่อว่าร้านแมนเมดเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดทั้ง Facebook Instagram หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่คุณสามารถที่จะโทรเข้ามาจองคิวกับผมได้โอเคเดี๋ยวผมขอปรับกล้องนิดนึงเพื่อจะได้เวลาขึ้นรูปเนี่ยมันจะได้เห็นชัดมากขึ้น เราไปเริ่มกันที่ลีกอังกฤษกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเรียงไปตามตัวอักษรเลย แล้วทีมแรกที่เราจะไปดูกันเลยก็คืออาร์เซนอล เป็นทีมแรก ๆ เลยนะครับที่เราเห็นภาพหลุดออกมาภาพหลุดแรก ๆ ที่เขาออกมาเนี่ยมันเหมือนกับการที่เขากำลังทำ photoshoot กันอยู่ เสื้อเนี่ยก็ดันไปแขวนอยู่แถวหน้าต่าง แล้วก็มีคนดันมองขึ้นไปเห็นก็เลยแอบถ่ายรูปมากิมมิคของเสื้อตัวนี้เลยก็คือบริเวณพื้นที่สีแดงตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆ มันจะคล้ายๆกับรูปทรงของหัวกระสุน ผมก็เห็นแฟนบอลหลาย ๆ คนเนี่ยไปคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยมันคือหัวขวด ซึ่งเขาว่าขวดในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือ bottle ซึ่งคำว่า bottle เนี่ยมันสามารถแปลได้แบบตรง ๆ เลยก็คือแปลว่าขวด หรือในความหมายที่สองเนี่ยมันจะออกมีมๆหน่อยก็จะมามันว่าแบบเฮ้ยพวกแชมป์ว่าวพวกแบบว่าช้างตกต้นไม้อะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ ก็เป็นสีสันกันไปเนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือตราสโมสรของเขา ผมรู้สึกว่าทั้ง สาม ตัวของเขาเนี่ยจะใช้ตราสโมสรที่เป็นแนวมินิมอลหน่อย แต่ผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับเสื้อตัวนี้คือสำหรับผมเนี่ยอาร์เซนอลในช่วงแบบว่าปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเสื้อถือว่าสวยมากๆเลยนะทุกๆ ปีเลยตั้งแต่ได้ลุ้นแชมป์เนี่ย แต่พอปีเนี้ยปีที่จะถึงเนี่ยผมว่ามันดูแบบขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปหน่อยมันเหมือนแบบมันก็อาร์เซนอลแหละแต่มันเป็นแบบอาร์เซนอลที่แบบดูไม่ได้อะไรมากมายอ่ะก็ขอให้สัก เจ็ด เต็ม สิบละกัน ส่วนชุดเยือนเนี่ยเพิ่งจะมีภาพหลุดออกมาอย่างชัดเจนเมื่อคืนนี้เอง มันทำออกมาแล้วมันดูแย่ คือปกติเสื้อสีดำเนี่ยผมชอบอยู่แล้ว คือมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะที่จะทำให้เสื้อสีดำทำออกมาดูไม่ดี แต่อาร์เซนอลชุดเยือนเนี่ยมันทำออกมาดูไม่ดีจริงๆอ่ะคือสำหรับผมนะมันเหมือนกับชุดแบบของอิตาลียังไงอย่างนั้นเลย คอเนี่ยก็จะมีสีเขียวและสีขาวเข้ามาตัด และมันไม่ใช่แค่นั้นบริเวณจักแร้เนี่ยมันก็จะมีลายแปลกๆอยู่ คือมันเป็นเหมือนกับเสื้อบอลกอล์ฟที่คุณเดินสำเพ็งแล้วเจอมาอะไรแบบนั้นอะไปกันต่อชุดที่ สาม ชุดที่สามเนี่ยเพิ่งจะหลุดออกมาประมาณแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้วเองอะและเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็น่าจะพอมีความเป็นไปได้จากหลาย ๆ อย่างจากแบบว่าเฮ้ยคอนเซ็ปต์ที่เขาใช้เทคนิคที่เขาใช้ที่ หลาย ๆ ทีมที่หลุดออกมาแล้วเนี่ยเขาใช้ประมาณนี้คือบริเวณเนื้อผ้าเนี่ยจะเขียนว่า เอ เอฟ ซี แต่ละตัวอักษรเนี่ยก็จะมีวงกลม วงกลม วงกลม คือ A ตัวหนึ่ง F ตัวหนึ่ง C ตัวหนึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าลายแผ่นบิงโกยังไงอย่างนั้นเลยอะคือไม่รู้นะว่าเวลาดูแล้วมันจะชัดหรือเปล่า แต่ว่า เทคนิคเนี้ยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นในอีกหลาย ๆ ทีม ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันพอมีความเป็นไปได้ เพราะมันไปเหมือนกับทีมอื่นๆ ก็ขอให้สัก เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันไปกันต่อที่คู่ปรับของอาร์เซนอลเชลซีคือเสื้อเนี่ยจะมาด้วยสีน้ำเงินประจำสโมสรของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ในปีนี้เนี่ยจะมีสีฟ้าแล้วก็สีส้มเข้ามาตัดบริเวณเนื้อผ้าเนี่ยจะมีคล้ายๆลายน้ำหรือว่าลายแบบไม้สักนิดนึงผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นลายน้ำซะมากกว่าแหละก็ผมขอให้ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกัน ส่วนชุดเยือนของเขามาด้วยสีโอโรสอมแบบว่าเนื้อเนื้อหน่อยส้มๆหน่อย และมีสีกรมท่าเนี่ยเข้ามาเป็นปกคอเสื้อแขนแล้วก็แถบบริเวณข้างตัว นอกจากนี้บริเวณบ่าบริเวณแขนบริเวณข้างตัวเนี่ยก็จะมีเส้นสีส้มบางๆวิ่งตัดอีกนิดนึง ปกคอเสื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับทีมชาติอังกฤษในยูโรที่จะถึงนี้ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ กับคอกลมที่มันสามารถพับได้อะคือมันเป็นเหมือนกับโปโล แต่มันก็ไม่ใช่โปโลแบบนี้มันเป็นโปโลแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะนั่นแหละมันก็เป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูดีหรือเปล่า ก็เอาไป แปดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันตัดเรื่องคอไปสักนิดนึง ไปกันต่อชุดที่ สาม ชุดที่ สามเนี่ยเป็นชุดที่ผมต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะอาจจะห่างไกลกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วอะแต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเพราะมันสวยดี คือเสื้อเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นลายพรางทหาร บริเวณคอและแขนเนี่ยจะมีสีเหลืองนีออนกับสีชมพูนีออนเข้ามาตัดตราสโมสรเนี่ยก็จะทำเป็นแบบมินิมอลตราของ Nike เนี่ยเขาใช้เทคนิค swoosh มันคือเทคนิคที่ Nike เขาใช้ในแฟชั่นในในในปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากๆ ทั้ง sneaker ทั้งเสื้ออะไรของเขา ซึ่งดูตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับ Nike แล้วไอ้เทคนิคเนี่ยก็ใช้กับเสื้อของหลายๆสโมสรในปีนี้เลย สมมุติว่าสปอนเซอร์มันเข้ากันเนี่ยผมขอให้ แปด เต็ม สิบ เลยแล้วกัน ทีมต่อไปลิเวอร์พูลเสื้อเหย้าของเขาในปีนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่มีทุกอย่างที่ผมชอบอะทั้งเรื่องของคอนเซปต์เรื่องของความเป็นตัวเองเรื่องของ ลวดลายต่างๆ ดูเผินๆเนี่ยบริเวณเนื้อผ้าของเขาจะมีเหมือนลายทางนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองซูมดูใกล้ๆ ดูแบบว่าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรที่เขียนว่า Y N W A You Never Walk Alone แต่เอาจริงๆ ถึงตอนนี้ผมก็ยังดูไม่ค่อยออกเลยว่าตัว Y ตัว N ตัว W ตัว A เนี่ยอยู่ตรงไหน ก็สำหรับใครที่แบบว่าอ่านออกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันเป็นลายประมาณไหนสำหรับผมนะผมว่ามันดูดีมากๆเลย ถ้าเกิดมันจะเป็นคอกลม หรือมันจะเป็นคอปกอะคือมันมีทุกอย่างที่มันควรจะประสบความสำเร็จในเสื้อตัวนี้ แต่แบบเฮ้ยไนกี้บอกเฮ้ยกูไม่เอาอะมึงจะประสบความสำเร็จทุกอย่างไม่ได้กูต้องตัดมึงสักนิดนึงกูต้องทำให้มันได้แย่สักนิดนึงซึ่งน่าจะเป็นความเป็นลิเวอร์พูลก็ได้ พูดเล่นนะ หรือเปล่าวะเอาไป เก้าเต็มสิบแล้วกันไปกันที่ชุดเยือนชุดเยือนของเขาเท่าที่ผมเห็นนะมันเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆเลยแบบเบเบเลยห้าเต็มสิบแล้วกันส่วนชุดที่สามของเขาเท่าที่เราดูเนี่ยบริเวณเสื้อเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะมีลายบางอย่างแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่ามันคือ เอ่อลายอะไรตัวนี้ของลิเวอร์พูลผมรู้สึกว่าคอมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับคอที่มันเหี่ยวมันย่นมันแบบโดนผ่านการใส่มันนานๆมากๆอ่ะแล้วด้วยความที่มันเล็กมันบางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูไม่ดีมากๆเลยคือมันไม่ค่อยเข้ากับเสื้อสักเท่าไหร่ สามจุดห้า เต็มสิบแล้วกันไปกันต่อที่แมนซิตี้กันบ้างสำหรับผมมันทำให้นึกถึงแบบช่วงปี สองพันสิบสี่ สิบห้า ปีที่แลมพาร์ดย้ายมาแล้วก็ สร้างประวัติศาสตร์กับแมนซิตี้คือถ้าเกิดว่าดูดีๆเลยเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่เขียนว่า ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง ซึ่ง ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง เนี่ยเขาไม่ได้ใบ้หวยหรือใดๆทั้งสิ้นนะมันเป็นเหมือนกับเบอร์โทรศัพท์ในละแวกนั้นคือเหมือนกับถ้าเป็นกรุงเทพก็อาจจะเป็นศูนย์สองนะคือถ้าเกิดเป็นผมนะเขียนเลยหนึ่งหนึ่งห้าอ่ะอย่างน้อยๆเนี่ยให้ทีมแฟนอื่นเขาสะใจกันบ้างได้ดีใจกันบ้างในเมื่อเราได้แชมป์มาทุกอย่างแล้วเนี่ยเอาให้ทีมอื่นพอได้ดีใจกันบ้างอ่ะพอมันเป็นแบบนี้ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นภาษาอะไรที่ผมอ่านไม่ออกอ่ะเหมือนแบบเป็นภาษากรีกภาษาเขมรภาษาแบบว่าอาหรับหน่อยอะไรประมาณนั้นอ่ะเอาไปสักห้าเต็มสิบแล้วกันไปที่ชุดเยือนอันเนี้ยอาจจะยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีภาพหลุดออกมาน้อยมากๆแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเขาจะใช้คอนเซปต์ในปีของ เก้าสิบเก้า ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งปีนะที่เป็น iconic มากๆสำหรับแมนซิตี้ส่วนชุดที่สามเนี่ยเนี่ยคือเสื้อที่สวยที่สุดเลยนะสำหรับผมคืออาจจะเป็น top สาม top ห้า ของในปีนี้เลยก็ได้ในทุกๆสโมสรนะคือโทนสีของเขาเนี่ยมาด้วยโทนสีมารูนแล้วก็มีสีเหลืองทองเข้ามาตัดบริเวณคอแล้วก็ไหล่ของเขาคือสีมารูนเนี่ยเป็นสีที่แมนซิตี้เคยใช้มาก่อนในช่วงยุคยุครุ่งเรืองตั้งแต่แบบ เจ็ดสิบ อะไรแบบนั้นคือโอเคแหละหลายๆคนอาจจะว่าเฮ้ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่สำหรับผมเนี่ย บางทีเสื้อ basic มันไม่ได้แย่แต่แค่คุณต้องทำให้มันดูมีอะไรเออและในปีนี้ของแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีสี่ชุดนะครับเพราะว่าล่าสุดที่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยชุดที่สี่เนี่ยจะเป็นชุดที่ผมตั้งตารอมากๆเพราะปีนี้เนี่ยแมนซิตี้จะไป collab กับเนลการ์เรเกอร์ด้วยก็อาจจะเป็นชุดที่สี่ซึ่งอาจจะไม่ได้ลงแข่งหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งชุดเลยที่ขายดีมากๆก็หวังว่ามันจะเป็นสีมันจะเป็นชุดแบบสไตล์แบบ iconic ที่เขาใส่ถ่ายโปรโมทอัลบั้มของเขาว่าชุดสีขาวไปที่ทีมที่ห้าแมนยูกันบ้างสำหรับแมนยูเนี่ยเป็นหนึ่งทีมเลยนะที่เก็บภาพหลุดได้ดีมากๆสำหรับชุดเหย้าของเขาแต่ถ้าได้ดูเนี่ยชุดเหย้ามันก็คือ template ของ Adidas เลยอะแล้วผมรู้สึกว่ามันดูธรรมดาไปหน่อยนึงเมื่อเทียบกับปีสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาของแมนยูเนี่ยทั้งสามปีผมชอบมากๆเลยนะเสื้อของแมนยูคือแบบเป็นอะไรที่ดูมีความวินเทจดูมีความคลาสสิกแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีความสมัยใหม่มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยแต่พอปีนี้จากภาพที่หลุดออกมาเนี่ยมันดูธรรมดาเกินไปหน่อยก็ขอให้สักหกเต็มสิบแล้วกันไปกันที่ชุดเยือนชุดเยือนเนี่ยอันเนี้ยผมก็แปลกใจนะว่าทำไมมันมีภาพหลุดออกมาก่อนที่จะเป็นชุดเหย้าด้วยซ้ำเขาจะใช้สีน้ำเงินเข้มเกือบจะกลมแล้วแหละก็จะมีสีน้ำเงินสว่างเข้ามาตัดบริเวณแถบข้างตัวสักนิดนึงเนื้อผ้าของเขาถ้าเกิดว่าคุณดูเผินๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่แบบเฮ้ยลายดอกไม้หรือเปล่าลายสามเหลี่ยมลายสี่เหลี่ยมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าลายขาโต๊ะหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นตัว M นะซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจน่าจะย่อมาจากแมนเชสเตอร์ผมรู้สึกว่ามันดูเก่าแบบนิดนึงอะแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะไม่ได้มีอะไรแย่แล้วก็มันมีความเป็นแมนยูดีอะ ก็เอาไป เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ละกัน ไปที่ชุดที่ สาม ชุดที่ สาม เนี่ยอาจจะยังไม่มีภาพหลุดออกมาชัดเจนนะ อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อเลยก่อน โดยในปีนี้เนี่ยเขาจะใช้สีออกที่ครีมครีม off-white หน่อย ที่เด่นๆก็คือสีที่จะเข้ามาตัด มันหลุดออกมาเนี่ยมีทั้งสองสีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำออกเทาๆหน่อย อ่ะไอเสือคิดว่าสีไหนสวยคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่าแบบแมนยูชุด สาม สีแดงแมนยูชุด สาม สีเทา คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่าชอบแบบไหนมากกว่า เจ็ดเต็มสิบ ไปก่อนละกัน ทีมต่อไปนิวคาสเซิลเป็นทีมหนึ่งเลยนะครับที่จะทำให้เสื้อเนี่ยมันดูมีความพิเศษได้ยาก แต่ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้พังเนี่ยยากเช่นเดียวกัน ผมว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยเวลาที่จะทำลายทางเนี่ยนี่คือวิธีการทำลายทางที่ถูกต้องคือไซส์เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปทำออกมาแล้วมันก็ดูดี ก็ขอให้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันส่วนชุดเยือนของเขามาด้วยสีเบอร์กันดี้สลับน้ำเงิน โดยลายประมาณนี้เราเคยเห็นนิวคาสเซิลเนี่ยใช้มาแล้วในช่วงปี สองพันสี่ สองพันห้า หรือ สองพันห้า สองพันหก นี่แหละ ลายชุดเยือนของเขาเนี่ยประมาณนี้เลย แค่อาจจะลายทางที่มันสลับกันสักนิดนึง แต่พอบริเวณบ่าคุณจะทำให้มันเป็นลายทางตรงเนี่ย มันก็ดูแปลกสักนิดนึง มันดูแบบย้อนแย้งกันสักนิดนึงอ่ะ ก็ขอให้ หก เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดที่ สาม ของเขาปีนี้เนี่ยทำออกมาได้ดูดีมากขึ้น ไม่เหมือนกับทีมชาติซาอุจนเกินไปแล้ว โดยเขามาด้วยเสื้อพื้นสีขาว แล้วก็จะมีสีเขียวกับสีดำเนี่ยเข้ามาตัดบริเวณแขนบริเวณข้างตัว แล้วที่ผมชอบเลยก็คือตราสโมสรของเขา ซึ่งผมว่ามันเป็นตราหนึ่งเลยนะที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ทำออกมาได้ดูดีเลย ก็ขอให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ไปกันทีมสุดท้ายในพรีเมียร์สเปอร์สเปอร์หลายๆปีที่ผ่านมาก็จะเป็นเสื้อขาวธรรมดาพื้นๆเลยแต่ในปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่เสื้อห่านคู่อีกต่อไปแล้ว แต่มันก็เช่นเคยมันจะบอกอะไรได้ยากสักหน่อยนึงอ่ะคือมันเป็นเสื้อขาวที่มีแถบข้างๆบริเวณแขนเนี่ยที่มันเป็นสีน้ำเงินก็คงจะพูดอะไรได้ไม่มากก็เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ส่วนชุดเยือนของเขาเหมือนกับทุกๆปีที่สเปอร์เนี่ยจะทำเสื้อที่มันโดดเด่นออกมาแบบแปลกๆออกมาสักตัวหนึ่งซึ่งในปีนี้เนี่ยหวยก็มาออกในชุดเยือนของเขา คือมันจะเป็นเหมือนกับลายทางที่สลับกัน โดยสีเนี่ยมันไม่ได้เข้ม บางช่องเนี่ยก็จะเป็นสีเข้ม บางช่องก็จะเป็นไล่สี บางช่องก็จะเป็นลายขีดเล็กๆหน่อย โดยสีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีม่วงกับสีขาว และพอมันเป็นสีแบบเนี้ยมันทำให้ดูกลมกลืนจนเกินไป เว็บแรกของผมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับชุดนอนยังไงอย่างนั้นเลย และยิ่งบวกคอเสื้อแบบนี้อีก สามเต็มสิบ ไปละกัน ชุดที่ สาม ของสเปอร์ ชุดนี้เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วใน สาม ตัวของสเปอร์นะ โดยเขาเนี่ยจะใช้สีเขียวมิ้นท์อีกหนึ่งสิ่งที่เด่นๆก็คือตราไนกี้นี่แหละที่เขาจะใช้เทคนิค swoosh อีกแล้ว ส่วนตราสโมสรเนี่ยก็จะเป็นตราของสเปอร์ในยุคที่แบบน่าจะเป็นยุคคลาสสิกแหละ ก็ถือว่าไอเดียดีมากๆ แปด เต็ม สิบ กันที่บาร์ซ่ากันบ้างสำหรับผมนะนี่คือหนึ่งในชุดที่สวยที่สุดในปีนี้เลย ในปีนี้เนี่ยฉลองครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีสโมสร แล้วก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลย คือเขาจะแบ่งครึ่งสีเลย ครึ่งหนึ่งสีแดงเลือดหมู ครึ่งหนึ่งสีน้ำเงิน แล้วก็แขนเนี่ยก็จะสลับสีกันไป ซึ่งมันก็คล้ายๆกับชุดหนึ่งของบาร์ซ่าที่คลาสสิกมากๆในช่วงปี เก้ เก้าสิบ สองพัน อ่ะ ที่มันจะแบ่งครึ่งแบบนี้เลย คือแทบจะเหมือนกันเลยต่างกันที่แค่ปกคอเสื้อเฉยๆ ก็ขอให้ เก้าจุดแปด เต็ม สิบ ละกัน คือหนึ่งเดียวเลยก็คือถ้าเกิดมันมีสีทองไปตัดตรงบริเวณคอเสื้อสักหน่อยหนึ่งเนี่ย มันน่าจะดูสวยกว่านี้อีกเยอะไปที่ชุดเยือน ชุดเยือนเนี่ยดูดุดันมากๆเลยนะ มาด้วยสีดำที่มีสีน้ำเงินและสีแดงเนี่ยเข้ามาตัด แล้วถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยตราสโมสรจะเป็นสีดำแต่ว่าจะมีเส้นที่เหมือนเหมือนเหมือนตีกรอบตีขอบสักนิดนึงอ่ะ โดยจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินเข้ามาแบ่งครึ่งมาตัดกัน ซึ่งมันทำให้ดูเหมือนกับการไล่สีแล้วมันก็สวยไปอีกแบบนะ พอแบบว่ามันเป็น monochrome แล้วก็จะมีอะไรมาตัดแบบเนี้ยมันก็ทำให้ดูเด่นมากยิ่งขึ้น ดูดุมากยิ่งขึ้นอ่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ดูดีและคลาสสิกมากๆ แค่ติดเรื่องเดียวคือปกคอเสื้อของเขาที่มันเป็นเป็นปกแปลกๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นคอปกโปโลหรือคอกลมไปเลยเนี่ยมันจะดีกว่านะสำหรับผม ก็ไป เก้าเต็มสิบ เลยแล้วกันนี้เราไปดูมาดริดกันบ้างคู่ปรับตลอดกาลของบาร์ซ่าสำหรับปีที่จะมาถึงเนี่ยมาดริดมาด้วยธีมที่เรียบง่ายของความเป็นมาดริดสีขาวกับดำไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะแล้ว ซึ่งเว็บแรกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงช่วงแบบกาลาติกอสที่จะมีแบบซูเปอร์สตาร์เต็มทีมเลยช่วงแบบแบ็คแฮมย้ายไปใหม่ๆ ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยช่วงยุคกาลาติกอสซึ่งมันก็ไม่แน่นะ มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยมาดริดก็กำลังสร้างกาลาติกอสในสมัยใหม่นะกาลาติกอส สองจุดศูนย์ อยู่หนึ่งสิ่งที่เป็นเหมือนกับลูกเล่นของเขาก็คือลวดลายบนเนื้อผ้า ลวดลายบนเนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นลวดลายที่เรียกว่า Haute Couture ซึ่งไอ้ Haute Couture เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเนื้อผ้าที่มันดูมีความเป็นผู้ดีสักหน่อยหนึ่งก็ดูแบบเหมาะสมกันดีนะกับมาดริด ถือว่าเป็นอะไรที่ดูไม่แย่แล้วก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย แต่ว่าในเวลาเดียวกันมันก็ดูแบบเออมีความเป็นมาดริดดี ก็ขอให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ไปกันต่อที่ชุดเยือน ชุดเยือนเนี่ยมันก็คือ template เดียวกับชุดเหย้าเลย oversize ต่างๆ เปลี่ยนแค่สี สีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสีส้มหลวงพี่ สีส้มแบบของวูฟอะไรประมาณนั้นนะก็ให้สัก หก เต็ม สิบ แล้วกัน โดยเขาเนี่ยจะมาด้วยสีเทาตัดกับขาวแล้วก็ดำซึ่งผมว่าโอเคเลย หลายๆคนอาจจะมองเฮ้ยมันก็ดูธรรมดาเกินไป แต่ไม่รู้สิสำหรับผมนะ ผมว่ามันดูมีความมี classy ดูมีความแบบคลาสสิก ดูแบบว่า basic ก็จริงแต่ว่าคุณสามารถที่จะใส่แล้วมันดูดีอ่ะ แปดจุดเก้า เต็ม สิบ แล้วกัน ทีนี้เราไปอิตาลีกันบ้าง เริ่มกันที่โรม่า โรม่าในปีนี้ชุดเหย้าของเขาเนี่ยจะมาในสีที่เข้มเป็นพิเศษเลยนะ เข้มจัดๆเลยเข้มแบบว่าอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเลย แล้วผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดูดีอยู่แล้วอ่ะ ก็เอาไป เก้า เต็ม สิบ เลยแล้วกัน ไปดูชุดเยือนของเขากันบ้าง คือถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเหมือนกับหมาป่ากำลังพ่นไฟลงมาอยู่ยังไงก็ตามก็ขอให้ในความสร้างสรรค์ของเขาแล้วกันก็ เจ็ด เต็ม สิบ ไปไปกันที่แชมป์ฤดูกาลนี้กันบ้างอินเตอร์มิลานสำหรับอินเตอร์ชุดเหย้าของเขาเนี่ยอ่ะยังคงเล่นกับลายตาราง แต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาหน่อยนึง คือเขาจะเล่นประมาณแบบ แปดสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบอ่ะคือเป็นลายทาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นลายขวาง ซึ่งมันก็เป็นมิติใหม่ดีนะในการที่ทำเสื้อแบบนี้ แต่ว่า ผมไม่รู้สิ ผมก็อยากจะลองให้เขาดูแบบว่าครึ่งๆไปเลย มันจะอาจจะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าพอเป็นแบบเนี้ยมันดูเหมือนกับไม่ค่อยสมส่วนกันสักเท่าไหร่ มันเหมือนแบบว่าเสื้อลายผ้าหมดอะแล้วก็เอาเศษเหลือๆมาต่อให้มันเต็มตัว แต่นั่นแหละอย่างน้อยมันก็ดูมีความคิดสร้างสรรค์สักนิดนึง ก็ขอให้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันให้คะแนนความคิดสร้างสรรค์ของเขา ไปกันที่ยูเว่กันบ้างยูเว่เนี่ยคล้ายกับของนิวคาสเซิลในปีนี้เลย อาจจะต่างแค่บริเวณบ่ากับแขนเนี่ยที่มันเป็นสีขาว แต่ของนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นสีดำนะ ก็เช่นเดียวกับมาดริดมันมีความคลาสสิกมันมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วอะก็ลองดูสปอนเซอร์ของเขาแล้วกันว่าเฮ้ยสปอนเซอร์เนี่ยจะเป็นอะไรมันจะทำให้ดูเท่มากยิ่งขึ้น ก็ขอให้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ไปก่อนละกัน แต่ชุดเยือนของเขาเนี่ยคือเอาตรงๆ ง่ายๆนะมันคือเสื้อผู้ตัดสินนะยิ่งลายที่มันดูแบบเลอะเทอะไปหน่อยอะสีนู่นสีนี่เข้ามาตัดกันแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่อ่ะก็ขอให้สัก สี่ เต็ม สิบ แล้วกัน ส่วนชุดที่สาม เด็ดจริงๆอ่ะคือตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ basic มากๆอ่ะแล้วสีที่ผมชอบอยู่แล้วดำกับทอง เมื่อมาใช้ร่วมกันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ดูไม่ดีได้ บวกกับเขาจะย้อนกลับไปใช้ในยุคสมัยก่อน ที่เขาจะใช้ม้าที่ยังไม่ลายกำลังพยศอยู่อ่ะคือถ้าเกิดไม่บอกว่านี่คือเสื้อของยูเว่เนี่ยมันอาจจะเป็นเสื้อแบบว่ากีฬาที่แบบต้องใช้ความแบบหรูๆนะอาจจะเป็นเทนนิสหรือว่าแบบตีกอล์ฟอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ดูดีและมีคลาสอ่ะและเช่นเดียวกับมาดริดและทีมอื่นๆเนี่ยตรงลายเนื้อผ้าของเขาเนี่ยก็จะเขียนว่า เจ เจ หรือว่าจตุจักรนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลย แต่ขอให้ เก้าจุดสาม เต็ม สิบ แล้วกันเราดูสปอนเซอร์ก่อน ไปกันที่ เอ ซี มิลานกันบ้าง เอ ซี เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เสื้อเนี่ยหลุดออกมาพร้อมๆกับของแมนซิตี้แล้วก็ดอร์ทมุนด์ด้วยโดยในปีนี้เนี่ยสำหรับผมมันดูรกเกินไปหน่อย มันมีแบบตรานู่นนี่นั่นแล้วลายทางมันถี่จนเกินไป แถมลายพูม่าเนี่ยก็มีเยอะจนเกินไปทั้งบริเวณหน้าอกทั้งแขนสองข้าง แล้วยิ่งพอมันเป็นลายทีทีอ่ะมันยิ่งดูแน่นดูเยอะมันดูแบบ ไม่รู้ว่ามันดูเยอะไปหมดอ่ะ ก็เอาไป ห้า เต็ม สิบ แล้วกัน <coughs> เยอรมันเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มจากเลเวอร์ว่าที่แชมป์ไร้พ่ายปีล่าสุดกันก่อน ก็ขอให้เขาทำสำเร็จนะ แล้วมันจะเป็น story ที่แบบว้าวมากๆ คือผมว่าดีไซน์เนี่ยอาจจะเป็นดีไซน์ที่เขาทำออกมาตั้งแต่ช่วงแบบว่าปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูมีความแบบพิเศษที่จะเป็นแชมป์ไร้พ่ายในเสื้อตัวนี้เลย หรือต่อให้ไม่ต้องไร้พ่ายเป็นแชมป์แรกของสโมสรอ่ะ มันต้องมีความพิเศษบ้างในปีต่อไป อาจจะเพราะว่าเป็นของคาสโตเล่ที่แบบว่ามันยังไม่ใช่แบบว่าแบรนด์ใหญ่แบบไนกี้อาดิดาสอะไรขนาดนั้นอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่ธรรมดาเลยนะ บริเวณตรงกลางเป็นสีแดงแขนสองข้างเป็นสีดำแล้วเนื้อผ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเครื่องหมายบวก ซึ่งก็เป็นตาสโมสรของเขาอยู่แล้วเป็นแบบห้างขายยา ซึ่งแบบมันเหมือนแบบสัญลักษณ์พยาบาลหรือร้านขายยาอะไรแบบนั้นอ่ะ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน นี้ไปที่ชุดเยือนนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆ คือนี่แหละ สิ่งที่ผมต้องการคือแบบมันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สื่อถึงความเป็นแชมป์บ้าง ซึ่งสีหลักเนี่ยก็คือสีขาวแล้วก็มีลายสีเทาที่เป็นลายซิกแซกเนี่ยเข้ามาตัดแต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือสีทองสนิมอะที่เอาเข้ามาใช้กับตราสโมสรแล้วก็สปอนเซอร์ของเขาทำออกมาแล้วเนี่ยมันดูสมความเป็นแชมป์ดีอะก็ขอให้ เก้า เต็ม สิบ ไปเลยแล้วกัน ไปกันต่อที่บาเยิร์น บาเยิร์นเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งทีมนะครับที่ชัดเจนมากๆ เพราะภาพที่มันหลุดออกมาเนี่ยเป็นภาพเลรอยซานี่ที่กำลังถ่ายแบบอยู่ แล้วก็ เอ่อเหมือนกับตากล้องเหรอหรือว่าเป็นเป็นเหมือนกับคนที่ไปทัวร์สนามแล้วบางดันมาถ่ายได้พอดีเหรอ ไม่รู้อะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คล้ายๆกับของแมนยูเลยนะ คือแบบ template จัดๆเลยอะไม่รู้สิสำหรับผมนะ พอมันไม่ใช่สีแดงขาวที่บาเยิร์นใช้ประจำเนี่ย พอมันเป็นแดงดำเนี่ยมันดูแบบแปลกๆไปหน่อยนึงพอเอาสีดำมาใช้กับสีแดงที่มันค่อนข้างที่จะเข้มอยู่แล้วเนี่ยมันดูกลมกลืนกันไปหมดอะคือถ้าเกิดบาเยิร์นเขาย้อนกลับไปใช้แบบว่าสีแดงน้ำเงินสมัยก่อนเนี่ยแม้ว่าเขาจะเลิกใช้ไปแล้วนะแดงน้ำเงินแต่ว่านั่นแหละมันน่าจะดูดีกว่านี้ ก็ขอให้ หก เต็ม สิบ แล้วกันสำหรับบาเยิร์นในปีนี้ อีกหนึ่งทีมในเยอรมันบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็นี่แหละแก๊งเดียวกันกับของแมนซิตี้แล้วก็ เอ ซี เลยที่ภาพหลุดออกมาพร้อมๆกัน คือผมคงพูดอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้ ตรงกลางเป็นสีเหลือง บริเวณแขนเป็นสีดำ แล้วก็ตรงกลางมีเส้นสีดำวิ่งพาดนิดนึง หกเต็มสิบแล้วกัน ทีนี้เราไปดูปารีสกันบ้าง ปารีสเสื้อเหย้าของเขาในปีนี้เนี่ยไอเดียประมาณเนี้ยเราเคยเห็นปารีสใช้บ่อยมากๆ และผมก็เพิ่งรู้มาว่าไอลายเนี่ยมันมีชื่อนะเว้ย ชื่อมันก็คือ The Hector ซึ่ง Hector เนี่ยเป็นเหมือนกับชื่อหรือว่านามสกุลของดีไซเนอร์ชื่อดังที่ทำเสื้อของปารีส แล้วเขาก็ได้ไอเดียสีที่วิ่งตรงกลางเนี่ยมาจากรถมาจากรถมาจากรถมัสแตงเออแล้วที่ผมรู้มาก็คือในปีนี้ที่เขากลับมาใช้แบบนี้อีกเนี่ยก็เพราะว่าแฟนบอลขาโหดหรือแฟนบอลอัลตร้าของเขาเนี่ยประท้วงสโมสรว่าแบบเฮ้ยเสื้อในปีล่าสุดปีผ่านๆมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีความเป็นปารีสสักเท่าไหร่คือแบบปารีสมันต้องมีลายนี้นะสโมสรเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเรากลับมาใช้ลายนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ความเป็นแบบมีพู่กันมีลายวาดสักนิดนึงแต่สำหรับผมนะมันให้อารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยทำทำไปอะเออรีบๆไปเอาแบบนี้แหละเออเดี๋ยวมันประท้วงกันทีนี้เราไปกันที่ชุดเยือนชุดเยือนเนี่ยก็เป็นเสื้อที่เด่นมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอไอเฟลที่เป็นลายของเขาอะฝั่งหนึ่งเป็นสีน้ำเงินฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงแล้วบรรจบกันเอาไปแปดเต็มสิบแล้วกันชุดที่สามเนี่ยมาด้วยสีที่ชมพูหวานฉ่ำเชียแต่การที่เขาเล่นกับโลโก้จอร์แดนเนี่ยเออผมว่าน่าจะเป็นชุดที่สามอาจจะเป็นชุดที่เขาชุดที่สี่ที่เขาจะ co กับของจอร์แดนในทุกปีอ่ะคือสีชมพูมันเป็นสีที่ปารีสก็เคยใส่มันแล้วแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆในเสื้อตัวนี้เลยก็คือมันเป็นเสื้อคอจีนอ่ะถึงแม้ว่าการที่ลากลงมาเป็นเส้นคาดกลางเนี่ยมันจะทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้นสักนิดนึงนะถึงแม้มันจะดูเนียนตาขึ้นถึงแม้ผมจะชอบเนคไทเนี่ยแต่ก็ขอให้แค่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันและเป็นไงบ้างสำหรับปีนี้ชอบไม่ชอบชุดไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันคุณชอบชุดไหนของทีมไหนมากที่สุดแล้วก็ไม่ชอบทีมไหนมากที่สุดหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้และถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วแล้วอยากผมทำมา recap อีกครั้งหนึ่งมาเช็คอีกครั้งหนึ่งเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันหรืออย่างน้อยๆเนี่ยกดไลค์บอกผมหน่อยละกันว่าเฮ้ยอยากที่จะดูอีกเนี่ยผมจะได้รู้นั่นแหละเพราะการทำคลิปเสื้อบอลครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆนะทั้งต้องไปนั่งหารูปทั้งต้องนั่งหาข้อมูลแต่ละทีมว่าเฮ้ยมันคือทีมไหนว่าแล้วมันมีภาพหลุดอะไรแบบไหนออกมาบ้างและการตัดต่อเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยผมทำเองทุกๆอย่างนะฝากกดไลค์หรือถ้าเกิดว่าดีกว่านั้นเนี่ยก็ช่วยกดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยละกันสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good bye.